ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการไปเรียน ภาษาอังกฤษนะคะ ในมหาลัยรามคำแหงควบคู่ไปกับการเรียนจิตวิทยาของมศว แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะเน้นไปที่การเรียนภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราเรียนภาษาอังกฤษของ มนุษยศาสตร์ของรามคำแหงนะคะ อยู่ปีที่ 2 เหมือนกับที่เรียนที่มศวนะคะ ที่มศว ก็เรียนปี 2 เหมือนกันเอกจิตวิทยานะคะ ก็เราเรียนควบคู่กันไปโดยที่จะเน้นทางมศว เป็นหลักนะคะ แล้วก็ อย่างการเรียนภาษาอังกฤษที่รามเราก็จะแบบเอาไว้ที่หลัง ถ้าสมมติว่ามีปัญหาที่แบบว่าการสอบชนกันหรือว่างานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะยึดมศว ไว้ก่อนก็คือ เราก็จะไม่รีบจบนะคะ รามก็คือ อย่างต่ำก็คืออาจจะ4ปีหรือ3ปีครึ่งแต่ว่ามากกว่านี้ก็ไม่เป็นไร การเรียนที่รามนะคะ จะเป็นการที่เราต้องไปลงทะเบียนเอง ซึ่งในการลงทะเบียนว่าจะต้องลงวิชาอะไรก็จะมีหนังสือคู่มือเล่มสีฟ้านะคะ เขาจะบอกว่าเรา ในปีไหนเทอมไหนเราควรลงวิชาอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเราไม่สะดวกลงวิชานั้น แล้วก็เราก็สามารถเอาวิชาของเทอมอื่นมาลงก่อนได้ค่ะ ปีหนึ่งนะคะ ที่เราลงส่วนใหญ่จะเป็นวิชา ไม่รู้ที่รามเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าเราเรียกเป็นว่าวิชาทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นยังไม่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะคะ ก็ จะเป็นพวกอย่างเช่น ประวัติศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเบื้องต้นที่แบบยังง่าย ๆอยู่นะคะ แล้วก็ พวกศิลปะหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นวิชาทั่วไปที่ลงในตอนปีหนึ่งซึ่งเกรดของเราในแต่ละวิชานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นเกรดของเราซึ่งจะบอกทุกคนว่าในปีหนึ่งนะคะ มันเก็บเกรดง่ายมากของเราออกมาส่วนใหญ่จะเป็น A หมดยกเว้น สองวิชาแรกที่ไปสอบนะคะ เพราะว่ายังไม่รู้แนวว่าเขาออกอะไรยังไงกันนะคะ ก็ ยังงงๆอยู่ ก็เลยได้คะแนนน้อยๆหน่อย ที่เราเรียนนี้นะคะแล้วก็จะ ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเท่าไหร่ไปสอบแค่อย่างเดียว แล้วก็ซื้อหนังสือที่เขาเรียกว่าชีทแดงออกซื้อหนังสือที่เขาเรียกว่าชีทแดงนะคะ มาอ่านแค่1วันเท่านั้นก่อนสอบ 1-2 วันนี้ไม่เกินเลยนะคะ ส่วนใหญ่คนจะสงสัยว่าไปเรียนรามจะต้องเข้าเรียนไหมนะคะ แล้วก็ จะต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องเข้าเรียน แต่ว่าถ้าเข้าเรียนนะคะ เราก็จะได้เกี่ยวกับเนื้อหาหรือว่าเนื้อหาที่จะใช้สอบจะตรงจุดมากกว่า ปี2นะคะ มันก็จะยากขึ้นเนอะที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับgrammar หรือว่า conversation passage หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น ออกจะเข้าหลักของภาษาอังกฤษโดยตรงแล้วนะคะ ส่วนความยากง่ายในการเรียนภาษาอังกฤษของรามคำแหงนะคะ ควบคู่ไปกับการเรียนที่มศวนะคะ ก็จะบอกว่ามันค่อนข้างเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีความ รู้สึกสู้หรือพยายามนิดนึงก็จะแบบพอไปได้ส่วนเราเนี้ยก็คือแบบว่าค่อนข้างเหนื่อยแต่ก็ไม่เลิกคิดว่าคงไม่เลิกเรียนนะคะ เพราะว่า มันก็ตอนนี้ก็เรียนมาถึง2ปีแล้วก็อาจจะเรียนต่อไปยาวๆแป๊บเดี๋ยวก็จบแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าวิชามันก็ค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เจอเนี่ยก็จะเป็นการ ที่เราต้องเลือกลงทะเบียนเองนะคะ แล้วก็บางวิชาเราไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรยังไง แล้วก็ต้องแบบ ใช้เซนส์ส่วนตัวเอาเลยว่าแบบเอาวิชานี้หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากไปเรียนนะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาเรียนนะคะ เขาก็จะมีการเรียนออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นเหมือนเข้าไปในเว็บไซต์ของรามคำแหงนะคะ เขาจะมีการอัดคลิปบรรยายของอาจารย์ในแต่ละคาบไว้ก็สามารถเรียนย้อนหลังได้นะคะ เหมือนจะเป็นวิชาละ3ชั่วโมงนะคะ เราก็เคยเรียนไปรอบนึง แต่ว่าเรียนไม่จบสักทีเพราะว่าแบบว่ามันแบบ ไม่ถูกใจก็คืออ่านเองก็คือสะดวกกว่านะคะ สำหรับการ ลงทะเบียนเรียนนะคะ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ในปีหนึ่งก็สามารถไปลงทะเบียนเรียนได้ที่ตึก ไม่รู้เขาเรียกว่าตึกอะไร ที่จริงเราอ่ะไม่รู้เลยว่าตึกอะไรคืออะไร เพราะว่าไปทีไรก็หลงทุกทีนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นตึก ข้างๆ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เป็นตึกเหมือนตึกประชุมหอประชุมหรืออะไรสักอย่างนะคะ การลงทะเบียนนะคะ เหมือนก็จะเสียค่าสมัครเหมือนเป็นซื้อหนังสือระเบียบการเรียนนะคะ ประมาณเล่มละ500 บาทมั้งคะไม่แน่ใจ แล้วก็สามารถเข้าไปสมัครได้เลย แล้วก็การสมัครนะคะ จะมีการใช้ นี่ก็จำไม่ค่อยแม่นเลยนะคะ ลองไปหาข้อมูลดูนะคะ ก็จะมี บัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ใบรับรองแพทย์ ซึ่งใบรับรองแพทย์เนี่ยนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยนะคะ จะมีคุณหมอนะคะ มาทำใบรับรองแพทย์ให้เราได้เลย เหมือนเสียค่าใบรับรองแพทย์ใบละ50 บาทนะคะ ก็พอได้เอกสารครบแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะเรียงให้เราเข้าไปในห้องประชุมนะคะ เพื่อที่จะไปลงทะเบียนเรียนแล้วก็สมัครต่างๆนะคะ แล้วก็บัตร พอสมัครแล้วเราก็จะได้บัตรนิสิตนะคะ ซึ่งบัตรนิสิตก็จะต้องมาเอาวันหลัง หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะคะ ค่ะจบไปแล้วนะคะกับการเล่านะคะ ประสบการณ์ในการเรียน คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ควบคู่ไปกับการเรียนที่มศวนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กันนะคะ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยนะคะ สามารถทิ้ง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะถ้าสามารถตอบได้ก็จะมาทำคลิปตอบให้อีกในคราวหน้านะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชม ไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย